ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ตอนนี้โซดาทำมากระลองเสร็จเรียบร้อยแล้ว และตอนนี้มีของใหม่จะมานำเสนอ แต่ว่าจริงๆก็อัดคลิปไปแล้วล่ะ แต่ว่า อุ้ยโซดาต้องขอยืมช้อน นี่ อันนี้เป็นรู้แต่เป็นมะพร้าว มันคือเค้กลามะ
ลาลา
ลาลามะมะพร้าว เป็นข้างในเป็นไส้มะพร้าวใช่ปะคะ
เป็น รสมะพร้าว
เป็นรสมะพร้าว ตอนนี้มีรสเดียวใช่ปะ
ใช่ค่ะมี
ตอนนี้มีรสเดียวโซดาชิมแล้วเลิศมากๆ มาเดี๋ยวจะชิมให้ดูแบบเต็มๆ มือโซดานี่ไม่ใช่เป็นคนสกปรกนะ แต่ว่าเปื้อนสี เดี๋ยวมาชิมให้ดู แป๋ว ว้าว ขอบอกว่าโซดาชอบมะพร้าว เป็นคนชอบกินมะพร้าว นี่ น้องเห็นไหม หอมมากๆเลยอ่ะ หอมมะพร้าว เหมือนมีเนื้อเป็นแบบฝอยๆด้วยอ่ะ ได้ป่ะคะ อร่อย
โอราซาโด
หนูรีวิวอยู่พี่โจ โอเค แล้วก็ อันไหนที่เป็นตัวใหม่อีกนะ อันนี้ใช่ไหม
ทามะรสส้ม
อันนี้เป็นตัวใหม่ เป็น โทมิทามะ เป็นรสใหม่ ปกติมันจะมีอยู่กี่รสนะคะ
มีหกรสค่ะ แต่ว่าตอนนี้
ปกติมี
บูจะไม่มีแล้วก็จะเปลี่ยนเป็นส้ม
อ๋อ ปกติมี6รส มีบลูเบอร์รี่ด้วย ตอนนี้บลูไม่มีก็จะมีเป็นรสส้มแทน เดี๋ยวโซดาจะลองมาชิมให้ดู คือจริงๆบอกก่อนโซดาเป็นคนไม่ค่อยชอบกินพวกเกี่ยวกับ ส้มๆส้มๆอะไรอย่างเงี้ยหรอก เป็นคนไม่ชอบเกี่ยวกับ ผลไม้ แต่ว่าเราต้องชิม เพราะว่า
คือเมื่อเช้าที่ออกไป
เผื่อบางทีมันอาจจะอร่อย
ทำอะไรก็ไม่รู้
แว่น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 มาแล้ว นี่ โทมิทามารสส้ม มาชิมกันเลย
เหมือนกันเนาะโอเคเนาะ
ต้องกินโดนหูด้วยว่าหูเป็นแอลมอนด์ นี่ข้างในก็เป็นอย่างนี้ ทุกคนมองฉันอยู่อะไรเนี่ย ไม่เหมือนส้มเลย ไม่เหมือนส้มอ่ะ
อะไรจ๊ะ
ไม่เหมือนส้มอ่ะ รู้สึกมันไม่เหมือนส้มอ่ะ หอมหอมเฉยๆอ่ะ มันมีกลิ่นแค่เป็นความเป็นส้มนิดหน่อย อร่อยค่ะ มันคล้ายๆอารมณ์วานิลาคาราเมลเลย อร่อยดีอ่ะ เพราะว่าปกติเราจะไม่ชอบแนวส้มๆน้ำส้ม แล้วก็ต่อมาขายเป็นอย่างนี้เลยเหรอคะ นี่ เป็นแบบนี้เลยนะ ข้างในเป็นอะไรแทนแทน และแนว เป็นบราวนี่ใช่ไหม บราวนี่ข้างในเป็นสุพรีมเหรอ เป็นแบบว่าเหมือนเป็นไส้แบบเยิ้มๆ มีทั้งหมด
สามรส
3รส คาราเมล
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ mix berry โซดาขอชิมคาราเมล คืออันที่มีอัลมอนด์ใช่ไหมคะ โซดาจะชิมคาราเมล เพราะว่าโซดาชอบคาราเมล คลิปกี่นาทีแล้ว ได้แล้วครับ เย่ นี่ นี่ น่ากินปะ ลองแหวกดูซิมันยังไง
นั่นมันเกี๊ยวไข่
อุ้ย ข้างในมันเป็นอย่างนี้
อร่อยเกี๊ยว
คือมันเป็นฉ่ำๆอ่ะ ข้างในเหมือนเป็นคาราเมลแบบ ฉ่ำๆแสดงว่าถ้าเอาไปเวฟมันน่าจะไหลปะ เพราะอันนี้มันจะแข็งหน่อยนึงแต่ว่า มันเหมือนกับดูข้างในเนี่ยมันมีความเยิ้มถ้าเอาไปเวฟหน่อยนึงน่าจะเยิ้มนะ
95
อร่อย เห็นข้างในไหมล่ะเป็นคาราเมลอร่อยดีอ่ะ mix berry กับอะไรอีกอันนึงนะ
สตรอเบอรี่
เป็นไงได้คนเกินแล้ว
เดี๋ยวขอชิมครึ่งนึงแล้วเดี๋ยวจะชิมอีกอันนึงขอเป็น
คนเริ่มขึ้นเนาะ คนเยอะขึ้นเนี่ยป้าสตรอเบอรี่เนี่ย
ระหว่างสตรอเบอรี่กับ mix berry ไหนเปรี้ยวกว่ากันสตรอไม่ชอบเปรี้ยวมาก
ก็ต่อไปเริ่มเอา
เอาเป็นสตรอเบอรี่ดีกว่า
ตู้นี้ออกไป เราหาที่วางกระเป๋าให้เขาแต่บางคนเนี่ยกระเป๋าเขาแบบจะไฮโซ
สตรอเบอรี่อีกอันนึง
เราน่าจะเก็บตู้นี้วางกระเป๋า
วันนี้สนุกมากเลยอะแต่ตอนแรกโซดาแบบ เสีย self มากโซดาเหมือนจะทำไม่ได้แต่วันนี้ทำได้
กระเป๋าเขาต้องวางแล้วเขาจะวางกระเป๋า
ว้าวนี่เห็นไหม
เอสเพวกนี้เราต้องเก็บกระเป๋าอาทิตย์หน้าในคนเต็มเหมือนกัน
นี่
วันที่27ก็คนเต็ม
สตรอเบอรี่
ตอนนี้คนสมัครเรียนเต็มทุกคอร์ส เดือนหน้าเป็นเค้กไม่รู้จะยังไง
เดินหน้าเป็นเค้กโซดาเรียนด้วยนะ
มาจากมาเลยเลือกเอา
เค้กก็ชอบ
เราไปเที่ยววันที่3ใช่ไหมใช่ไหม
อร่อยอ่ะ สามไปไหนกัน
3ไปเที่ยวไปไหนดีอะว่าจะไปหัวหินแต่ว่า
วันที่2วันเกิดโซดา
ก็ไปฉลองที่3เลยแล้วกัน
ไปเที่ยวก็ปิดทัวร์หมดเลยเหรอ
ติดโคไปเที่ยว
ดีแล้วไปเที่ยวพักผ่อนมั่ง โอเค
ไปเดือนละครั้งเหรอ
ต่อมาอะไรดีอ่ะ
ไปไหนดีอะ
ตัวนี้จะทำขายใช่ไหมโอเคนี่จำได้ไหมที่
อยากไปที่ที่แบบว่า
งานแต่งงานพี่โซพี่แพร
เด็กๆเล่นน้ำได้
เค้กกิตตี้ คือตอนแรกจะไม่ขายแต่ว่าไม่ไหวไงคนแบบแห่ไปว่าอยากกินอยากกินอยากกิน
เราต้องเอาลูกไปด้วยไงใช่ป่ะเอาเด็กไปด้วยไปไหนดี
ไม่ได้ทนความต้องการไม่ไหวจัดมาเลย ไม่เค้กคิตตี
หรือไป้เกาะล้านไหมไปพัทยาไหม
ก่อร้านทะเลสวยนะแต่ว่าไม่ได้มีอะไรมากมาย ไปหัวหินสิมีสีสันบันเทิงเดียว นี่เค้กอิตตี้
ไปพัทยาก่อนก็ได้
นุ่ม
เกาะล้านพัทยาโอเค วันที่3ไปเกาะล้านพัทยา
นุ่มนิ่มฟุ้งฟิงมาก
ไม่ไกลเกิน
เลิศ
จริงนะ เป็นแต่ตอนนั้นเลยเหรอไม่
แล้ว ใครจะเล่นเจ็ตสกี
เลิศอ่ะมีอะไรอีกไหม อุ้ยและอย่างหนึ่งอันนี้คือแบบอันนี้โซดาสั่งพลาดไม่ได้
ขี่แต่ขี่เองไงโดดหัว
คือสั่งทุกครั้ง
อยากจะไปที่แบบว่าที่เป็นที่แบบที่มันลอยสูง
สุพีม คือโซดาชอบมากๆอันนี้วานิลากับค่ะวานิลากับชาเขียวสั่งพิเศษ
ไปแล้วเพราะว่าถ้าไปที่เหนือเนี่ยไปเดือนธันวา
แอบคุยไงแอบคุย
เอ้ยไปเดือน
โซดาชิมไม่ไหวเดี๋ยวโซดาจะชิมอะไรอีกเดียน
ฤดูหนาว น่าเที่ยวกว่า
เฮ้ยมะพร้าวอร่อยดีอะ
ไปน่านก็ได้
หอมหอม
อีกก็จะขึ้นเครื่องไป
คือแบบเห็นไหมข้างในมันจะเป็นเหมือนร่วนๆอ่ะมันเป็นเหมือนเนื้อมะพร้าวเป็น
ไปเก็บตังค์จากค่าสอนนี่แหละ
เขาเรียกอะไรเป็นเส้นๆอ่ะ
น้องก็ไม่จ่ายเลย
หอมมาก
เก็บจากค่าสอนเนี่ยแล้วไปเที่ยวกัน ไปขึ้นเครื่องไปเลยไปน่าน ไปเที่ยวดอยหรือไปเชียงรายดี
แล้วส้ม หอมหอมส้มแต่ไม่
เชียงรายเหรอเชียงรายไปเที่ยว
เป็นอารมณ์ส้มมากเลิศอ่ะ
หรือไปเชียงใหม่ไปเชียงใหม่แล้วไปรีสอร์ทอะไรเงี้ย
รู้สึกกินเยอะมากเลยวันนี้กินมากระลองเป็น10 อันเอานี่ โอเค ประมาณนี้ก่อน สำหรับเค้กตัวใหม่นู่นอันนี้เริ่มขายแล้วหรือยังคะบอมนี่
ขายหมดแล้วจ้ะ
ตอนนี้เริ่มขายหมดแล้วถ้าเกิดใครจะซื้อหรือว่าอะไรก็ไปได้ที่
ขายหมดแล้ว
legoute หลายๆสาขาสยาม ประชาชื่น
ประชาชื่นไม่มีแล้ว
อะไรนะมีที่ไหนสยาม
สยามนวมินทร์
นวมินทร์
ตรงนี้ใช่ไหม
อะไรนะ
กรุงเทพมี
คือมีหลายสาขามากแต่ว่าถ้าเกิดยังนึกไม่ออก
ตอนนี้สาขา
add
ใช่ตอนนี้เปิดอยู่ที่นวมินทร์
เลกูเต้ก็ได้นะจ๊ะ
สยาม
legoute add ไปเลยนะจ๊ะไม่ต้องมา add หาโซดานะจ๊ะโซดาไม่ได้ขายมากระลองไม่ได้ขายขนมนะจ๊ะ
เนี่ยอยู่ที่
ยังไง add ไปที่ legoute เลยนะ
งามวงวาน 32 ยังตั้งอยู่
วันนี้โซดาไปก่อนแล้วบ๊ายบายจะไปกินต่อแล้ว
ร้าน
จุ๊บๆ
ประชาชื่นไม่มีแล้ว